มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณแม่ตอบแล้วสถานะบอดี้การ์ดหลังชัยวัฒน์เผยแอบแซบยอมรับนอนคอนโดเดียวกัน
เป็นอะไรกัน
หนึ่งจ้างมานะ หนึ่งขับรถให้คุณแม่นะ สองก็เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาด้วยเป็นเลขา ดูแลทุกอย่างรับโทรศัพท์ทำเอกสารให้คุณแม่เขาทำงานให้คุณแม่หลายอย่างมากเลย
ครับ
อ่ะ 20,000 บาทต่อเดือน
ต่อเดือนแล้วพักที่
จากกรณีก่อนหน้านี้คุณแม่พนิดาศิริยุทธโยธินแม่ของแตงโมนิดาออกมาตั้งโต๊ะแถลงว่าถูกที่ปรึกษาทางกฎหมายยักยอกเงินและหลอกให้แม่เซ็นชื่อในสำนวนฟ้องในสำนวนที่แต่งเรื่องขึ้นมาว่าแตงโมถูกล่วงละเมิดทางเพศต่างๆนานาโดยคุณแม่บอกว่าทีมกฎหมายทีมนี้จะเอาแต่เงินหลอกเอาเงินทั้งจากคุณแม่แล้วก็จากจำเลย ต่อมาฝ่ายของนายชัยวัฒน์อดีตที่ปรึกษาของคุณแม่ออกมาตอบโต้กลับพร้อมคลิปเสียงยืนยันว่าสำนวนถูกฟ้องอ้างถึงคุณแม่เองที่เป็นคนกำกับคุณแม่พูดให้ตนพิมพ์ตามโดยนายชัยวัฒน์เปิดใจในรายการเปิดปากกับภาคภูมิเผยปมแตกหักกับคุณแม่บอกว่าต้นเหตุของเหตุการณ์ทั้งหมดมาจากความโกรธเคืองที่ไปตักเตือนคุณแม่เรื่องการคบหากับบอดี้การ์ดชื่อว่าชอโดยจ่ายเงินเดือนให้เดือนละ 20,000 บาทและบอดี้การ์ดได้มาพูดคุยอ้างว่าคุณแม่ให้บอดี้การ์ดไปเอาใบหย่าจากภรรยาที่โคราชอ้างว่าต้องการให้มาอยู่กับคุณแม่ที่คอนโด นอกจากนี้ชัยวัฒน์เองยังชี้แจงเรื่องค่าปลาสลิดว่าคุณแม่เป็นคนบอกเองให้ตนซื้อมาฝากเพื่อนๆและทีมงานส่วนการที่คุณแม่บอกตนเป็นหนี้อยู่1 ล้านบาทคงไม่ใช่เพราะตอนนี้คุณแม่ยังเป็นหนี้ตนเองอยู่หลายล้านบาทโดยตนได้ไปฟ้องคุณแม่ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วฐานไปเดินสายออกรายการและพูดทำให้ตัวเองเสียหายขณะที่ต่อมานางพนิดาเองแม่ของแตงโมให้สัมภาษณ์ชี้แจงเรื่องดังกล่าวว่าเป็นเพียงรูปที่ทานอาหารด้วยกันเท่านั้นนายช้างเคยเป็นคนขับรถก่อนที่จะเลื่อนตำแหน่งมาเป็นเลขาส่วนตนคอยทำเอกสารและรับโทรศัพท์นายช้างพักที่คอนโดมิเนียมเดียวกันกับตนเองแต่เป็นห้องนอนที่แยกกัน2ห้องความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่เป็นเพียงคนคุยกันเท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ